โอ้ยอยากให้เจ้ามาเห็นมือมันหลายเด้ ดอกใหญ่ๆอันนี้มันดอกน้อยนี่ เดี๋ยวมันออกหลายมันไข่ใหญ่มันซ้ำไข่เป็ด
สบายดีมีสุขพี่น้องป้องป่ายสุขคู่สุขคนนะครับ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจนเนาะครับเนาะวันนี้บ่าวแอ๊ดก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งหนึ่งอาชีพเนาะครับเนาะอ่าที่เสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งเนาะครับเนาะหลังจากอ่าเก็บเกี่ยวอ่าผลผลิตข้าวนาปีเรียบลงเรียบร้อยเนาะครับเนาะคุณแม่อ่าด้านหลังบ่าวแอ๊ดนี่เพิ่นกำลังอ่าเฮ็ดหยังคุณแม่
ตัดเห็ดเฟืองจ้ะ
ตัดเห็ดเฟืองเนาะครับเนาะเพื่อจะใส่ถุงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อ่า ไปตามออเดอร์เนาะครับต่างๆนะครับ มารู้จักเนาะครับเนาะอ่าวันนี้กับอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งที่บ่าวแอดอยากอ่าขอแนะนำพี่ป้านาอาเนาะครับเนาะในการอ่าปลูกเห็ดฟางสร้างเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเนาะมาไถ่มาถามคุณแม่ว่าเป็นยังไงอ่าแบบบ้านๆของเราเนาะนะครับพี่น้องพาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพทางเลือกให้แก่เกษตรกร หรือว่าท่านผู้ใดที่สนใจเนาะครับเนาะอ่าเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามอีกหนึ่งอาชีพเนาะครับเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเนาะเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู้อ้อมอกอ้อมใจนำเด้อพี่น้องตามมาเบิ่งว่าคุณแม่เพิ่นชื่อหยังเรียงเรียงนามแบบอยู่บ้านใดเนาะครับเนาะเฮ็ดมาจากปีแล้วในการอ่าที่ปลูกเห็ดฟางเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังซึ่งนั้นตามมาชมกันครับอุบอวบงามๆเลยนะครับเนาะตามมาครับ เนี่ยเห็นไหมคุณแม่ คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ชื่ออย่างเนาะ
จ้า ไทยจ้า
คุณแม่อุทัยอยู่บ้านอะไรครับ คุณแม่
บ้านห้องไฮจ้า
บ้านฮองไฮเบิ่งเนี่ยเนี่ยเป็นแว่นอยู่เด้อคุณแม่เห็นบ่นี่เนี่ยในการที่เอ่อเพิ่นจะสร้างอ่าเสริมรายได้ในการตัวนี้คุณแม่จะตื่นเช้าๆเห็นบ่แม่
จ้า
ประมาณเท่าไหร่ครับเอ่อมานั่งอ่าเก็บเห็ดที่เราปลูก
มันก็แล้วแต่มื้อเดี๋ยวเขาสร้างกับมื้อเดี๋ยวเขาสร้างกันไปเด้อกับลูกตัดก็ตีสองพุ่นแล้วจ้า
ป๊าดตั้งแต่ตีสองเห็นบ่นี่เห็นไหมแม่เพิ่นก็จะมานั่งตัดตีนเห็ดอยู่นี่เนี่ยเนาะเนี่ยเห็นไหม
จ้า
เห็ดฟางเนาะครับเนาะเอาไปแกงก็แซ่บนะแม่เนาะไปผกไปผัดไปหยอกไปยำแล้วแต่ทางเลือก
จ้า
อ่าแม่ไผมักแบบใดเนาะคุณแม่เห็นไหมคุณแม่เพิ่นจะทำแบบเนี้ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยครับอีกหนึ่งอาชีพของคุณแม่เพิ่นว่ารายได้ดีอยู่บ่แม่
จ้า
เนี่ยทำมากี่ปีแล้วครับ
โอ้สองสามปีแล้วนะจ้า
เนี่ยจะอ่าเป็นลูกชายเพิ่นเนาะเป็นเพิ่นจะทำฟาร์มเห็ดอยู่ไกลไหมครับแม่ฟาร์มเห็ด
จ้า บ่นี่ภาควัดไปนี่จ้า
อื มแต่นี้วันบ่าวแอดก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาเบิ่งในกล่องอ่าเห็ดพี่น้องอืมจากคุณแม่อะไรนะ
อุทัยจ้า
คุณแม่อุทัยเนาะครับเนาะอ่าที่บ้านฮ่องไฮใครสนใจเนาะเขาอยากได้หกได้เห็ดไปทำกอกทำกินอ่าสั่งมาได้เนาะครับคุณแม่อุทัยเนาะครับมีเบอร์โทรเบอร์โทรบ่คุณแม่
จ้า มีของลูกชายอยู่จ้า
อืมเพิ่นบ่ได้ถืออันโทรส่งโทรศัพท์มีแต่ของลูกชายเพิ่นอันนี้เพิ่นก็จะมาไว้ให้คุณแม่เพิ่นก็ตัดเนาะครับตัดตามออเดอร์ที่เอ่อลูกค้าสั่งเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่นี่งามๆเลยเนาะเขาสนใจที่บ้านฮองไฮได้เนาะครับเนาะอ่าตำบลโคกศรีอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมของเราเนาะครับเนาะนี่กับบรรยากาศเนาะเนี่ยเห็นไหมรอบบ้านของคุณแม่เพิ่นก็โอ้ยบ่าวแอดมาเจอพอดีเนาะเนี่ยบักหมอกบักมี่ด้านหลังของคุณแม่เนี่ยก็สุดยอดปลูกผักปลูกหญ้าเนาะครับเนาะอ่าอยู่แบบพอเพียงและเพียงพอในแบบฉบับของเราเนาะครับเนาะในการอ่าละแล้วจักมื้อแล้วแม่เอาข้าวขึ้นเล้าแล้วบ่
จ้า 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 เอาขึ้นแล้วจ้าแล้วหลายมื้อแล้วจ้า
อืมคุณแม่อุทัยเฮาเบิ่งแน่นี่โอ้ยคักหลายพี่น้อง
มื้อนี้มื้อนี้บ่หลายมื้อนี้เฮ็ด
วันนี้ไม่เยอะเพิ่นว่าเนาะเริ่มหนาวแล้วเนาะแม่เนาะเย็นๆเนาะ
เพราะมันออกมาหลายมื้อแล้ว
ครับ
มือเดียว
เนี่ยบางวันก็เจ็ดสิบโลคุณพ่อบอกเนาะครับเนาะนี่เห็นไหมไม่ใช่ไข่นะพี่น้องนี่คือคือการอ่าปลูกเห็ดฟางเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเนาะก่อนเพื่อจะไปให้ลูกค้าเพื่อจะมาตัดอ่าตีนเนาะครับเนาะตีนเห็ดเนาะครับเนาะภาษาภาษาอีสานบ้านเฮาเห็นบ่คุณแม่นี่เห็นบ่นี่ออเดอร์ปังๆเลยเนาะคุณแม่เนาะพออยู่บ่พอกันอยู่บ่
จ้า จ้า บ่พอกัน
พอเทไม่พอกันเด้คนอีสานบ้านเฮาเก่งเนาะพ่อเนาะอือหือนี่คุณพ่อเนี่ย
อันนี้ตัดแล้วแล้วตัดแล้วแล้วเพิ่นก็ไปส่งบัดนี้
หากมาตาเฮ็ดนาเรียบร้อยหาหน้าซื่นตาบานได้ได้ข้าวหลายแท้ได้เนี่ยยิ้มแป้นแป้นเยอะเมื่อกี้ <laughs> เพิ่นกำลังสิกินข้าวเพิ่นชะงักเลยว่ะ <laughs> สองครับเห็นบ่าวเอสมางงเนี่ยบ่าวเอสเห็นแล้วมีความสุขมากเนาะครับเนาะในอีสานบ้านเฮาเห็นบ่การปลูกเห็ดฟางเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามที่บ้านเอ่อวะฮ่องไฮเนาะครับเนาะตำบลโคกศรีอำเภอเอ่อวังยางจังหวัดนครพนมของเฮาเบิ่งแน่นี่พี่น้องอืมโอ้โหดอกนี่พี่น้องเบิ่งแน่นี่อ่อนซ้อนนครพนมของเฮาเบิ่งแน่นี่คุณพ่อคุณแม่เห็นบ่ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานเนาะครับเนาะอ่าบ่ต้องไปพลัดพรากจากบ้านของเราแล้วก็มีอาชงอาชีพเนาะครับอีกหนึ่งทางเลือกเนาะครับเนาะหลังจากเฮาจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอีกเนาะ
ให้จ้า วางยาง จ้าเลี้ยงควายพร้อมจ้า
ที่บ่าวเอส อืมคุณแม่เพิ่นก็มีควายพร้อมได้เห็นบ่ ตื้มกันเนาะครับเนาะคุณแม่เนี่ยกับอ่าอาชีพ
เออ กับอันลูกไผ่ค่ะเพิ่นก็ปลูกผักปลูกหยังอยู่แต่นาผู้ส่งไปขายเที่ยวไปอั่นไปตลาดก็เอาไปขายนำ
อืมอยู่ได้เลยเนาะคุณแม่เนาะแบบนี้เนาะกับชีวิตเนาะอ่าอยู่ที่เราอ่าความขยันมันอยู่ในคนของเราเองเดะเราต้องการอะไรคนอีสานบ้านเราบบ่อึดแนวที่เราว่าจะอ่าเฮ็ดเฮาสิสร้างเนาะครับเนาะขยันเนาะครับเนาะอดทนเนาะครับเนาะอ่าก็อยู่ได้แล้วบางคนก็อู้ยอยู่บ้านหาหยังคุมื้อนี้น่ะเป็นเงินเป็นทองเบิดเห็นบ่นี่คุณแม่เพิ่นมานี่เงินทั้งนั้นเนาะครับเนาะเห็นไหมหาอยู่หากินเห็นบ่ลูกพอกลูกไผเพิ่นก็ไปปลูกผักปลูกหญ้าส่งตะรงตลาดพี่น้องโอ้โฮเนาะต้นหอมอ่า
เออ ผักสลัดผักบ่หั่นล่ะ
อืม ผักสลอกผักสลัดเนาะครับเราสนใจตรงนี้จบที่เดียวเลยเนาะครับเนาะกับอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเบิ่งแน่นี่งามๆเนาะเนี่ย เนี่ยที่บ้านฮ่องไฮนะสนใจเดี๋ยวมาได้เลยมาหาคุณพ่อวิเชษฐ์แม่นบ่ครับ คุณพ่อวิเชษฐ์แล้วก็คุณแม่อุทัยเนาะครับเนาะเนี่ย ลูกลูกชายเพิ่นเนี่ยเห็นไหมหัวแก้วหัวแหวนเพิ่นเนี่ยเฮ็ดไว้เห็นบ่นี่ดอกอื้อฮืออ่อนซ้อนนครพนมเบิ่งแน่พี่น้องเห็ดฟางสดๆเนาะครับเนาะใครสนใจเนาะครับเนาะตรงนี้ได้เลยเนาะครับเนาะที่บ้านฮ่องไฮเห็นไหมดอกใหญ่มากเลยเห็นไหมเห็ดฟางนี่เห็นไหม เนี่ย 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 ออเดอร์จากลูกค้าเพิ่น เนี่ยเราก็จะมาตัดอ่าตรงนี้นะครับเนาะตีนตีนเห็ดตัดเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมเราก็จะมาอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเอาไปแกงเนาะครับเนาะใส่ผักคะเนาะแกงเป๊ะเอ่อ เห็ดน่ะแซ่บแท้เด้พี่น้องลิ้นเกี้ยวง่อนบ่ได้เนาะอาหารอีสานบ้านเฮาเนี่ยเห็นบ่สูดปากซวบๆซวบๆบ่ได้พี่น้องยามถกน้ำเที่ยงเห็นบ่อีสานบ้านเฮามานั่งล้อมล้อมอ่าพากินข้าวกันเมื่อกี้นั้นคุณพ่อ <laughs> ถือติ๊บข้าวมา สะงักเห็นไหมก็สะอาดสะอ้านแบบนี้เนาะครับก่อนเราจะทำแล้วก็จะล้างอีกทีนึงเนาะครับเนาะเนี่ยเห็นไหม งามๆเห็นไหมคุณพ่อวิเชษฐ์ของเราเนี่ยอายกล้องเพิ่นเอา เนี่ย กับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาเห็นบ่หนึ่งอาชีพเนาะครับที่มีบ่าวแอดอยากขอ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่บ่าวแอดอยากขอแนะนำพี่ป้าน้าอาเห็นไหมอ่าตามขอบบ้านของคนอีสานบ้านเฮาก็จะปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินในครัวเรือนเนาะครับพี่น้องเห็นไหมอ่า ปลูกผักหมี่สี่ซอมเนาะพี่น้องเห็นบ่เนี่ยบ่าวแอดก็อยากพาพี่พาน้องมาแบบนี้หลังจากที่พาไปชมสวนอ่าบัวเนาะครับเนาะที่เพิ่นหาปูหาปลาแล้วก็มาดูตรงนี้นะอีกหนึ่งอาชีพทางเลือกเนาะครับเนาะของคนจังหวัดนครพนมเฮาอีกแล้วอ่อนซอนนครพนมเนาะครับเนาะอำเภอวังยางเด้พี่น้องตรงเนี้ยเห็นไหม นอกเหนือจากตรงนี้เพิ่นก็จะไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพร้อมเด้อพี่น้องงัวควายเพิ่นก็มีเนาะเห็นไหมหลังจากข้าวนาปีเราเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะมาทำตัวนี้เป็นธุรกิจในครอบครัวสร้างเสริมรายได้นะครับเนาะอ่าให้ครัวเรือนของเราได้ดีมากๆเลยนะครับเนาะอ่าแบบนี้ก็สุดยอดนะครับพี่น้อง
สำหรับปลูกบัก
บัดนี้นะครับบ่าวแอดก็พาพี่พาน้องมาเที่ยวดูชมนะครับเนาะอ่าวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮานะครับเนาะเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปัง อีกหนึ่งอาชีพทางเลือกที่บ่าวแอดอยากขอแนะนำพี่ป้านาอา หรือว่าสนใจเนาะครับเนาะอยากได้เห็ดฟอกเห็ดฟางไปทำอยู่ทำกินเนาะครับเนาะที่บ้านฮองไฮเพิ่นมีอ่าฟาร์มเห็ดอ่าเฟืองอย่างเดียวบ่แม่ เฮ็ดแต่เห็ดเฟืองอย่างเดียวเนาะ
จ้า จ้า
ทำมาปีสองปีและเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเนาะบ่าวเอสสิขออำลาพาจากกันเด้อพี่น้อง ขออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกาย แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน มั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเนาะครับเนาะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนม ปกปักรักษาเอื้อยอ้ายน้องนุ่งให้อยู่ดีสบายสุขคู่สุขคนรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเนาะครับเนาะอันนี้ด้านหลังของบ่าวเอสก็คือคุณแม่อุทัยและคุณพ่ออะไรนะครับ
วิธี
คุณพ่อวิเชษฐ์นะครับเนาะสิขออำลาพาจากกันเด้อพี่น้องบก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เนาะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหนามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลาน สู่อ้อมอกอ้อมใจน้ำคือเก่าเด้อครับไปแล้วสบายดีมีสุขอยู่ดีมีแฮงครับ